ท่านผู้ชมวันนี้เขาเปิดประตูน้ำนะฮะ น้ำไหล อย่างแรงเลย ผ่านปลามาตั้งแต่เช้าแล้ว โยนอีกกลุ่มหนึ่งกำลัง โยนจากฝั่งนู้นนะฮะ ให้ดูบรรยากาศไปก่อนวันนี้ ดูบรรยากาศน้ำไหลอย่างแรงเลย หลังจากที่แห้งขอดเหลืออยู่นิดเดียว มีปลาติดมาแล้ว โอ้โหน้ำไหลอย่างแรงแล้วครับผู้ชม เรียบเลย อย่างแรงเลยอย่างแรงเลยอ้าว มาดูมุมนี้ใกล้ๆนี้ โยนแล้วโยนแล้วครับท่านผู้ชมโยนแล้วฟ้าบ เนี่ยมาดู โอ้ไม่มีเบอร์พี่เล็กนะโทรบอกพี่เล็กมานั่นหน่อย ป๊าบเนี่ยบรรยากาศ ดู อันนี้ จะมีปลาขึ้นมาหรือเปล่า เปิดทดอย่างแรงเลย มาชมเลยมาชมเลย ไปเอาแหมาโอ้โหมาทำไมเนี่ยมาตัวเปล่าโอ้ยแหมาดิเอามายัง มาแล้วใช่ไหม มา นี่เนี่ยเจอแล้วเห็นไหมเห็นปลาแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมได้ปลาแล้วครับ นี่ดิ้นพับๆอยู่นะโอ้สองตัว กี่ตัวกี่ตัวหนึ่งสอง สองตัวครับไม่สูญเปล่าครับโยนได้แล้ว นี่นะ มาแล้วครับ นี่เห็นตัวแล้วครับ มีตัวปลาแล้วครับมาแล้วฮะพรานปลาเริ่มมา เพิ่มมาแล้ว นี่ เตรียมอาวุธมาเรียบร้อยฮะมีแหมาแล้ว มาลงเลยลงเลย ไปผ่าตามาล่ะ โอ้ต้องปิดนะอย่าให้น้ำโดนนะน้ำโดนไม่ได้เลยนะ ได้ปลาละ นี่วันนี้ ท่านผู้ชมจะได้ดูสดๆเลย ถ่ายทอดสดๆเลยครับ นะปลาที่หนึ่งยิงๆนะ ปลาที่หนึ่งยิงแล้ว โอ้ได้หลายตัวแล้วเนี่ย ได้หลายตัวแล้วท่านผู้ชม เอาจะชัดๆเลยอ่ะตะลุยกัน เดี๋ยวเขามาปิดทดก่อนเดี๋ยวก็ไม่ได้ นั่นอีก ไม่ได้ลงอีก ได้ โอ้ได้ปลาฉลาดด้วยนะหรือว่าปลา โอ้ปลาหลายตัวไม่รู้ปลาอะไรมั่ง ปลาตองปลาตอง อันนี้ปลาตะเพียน ดูเลยฮะสวยๆงามๆอย่างนี้เลยฮะ นี่ ปลากาย <laughs> อันนี้ฮะ โอ้มาเลยเช้าโยนละ โอ้น้ำจังหวัดเฉวียงอย่างแรงเลยนะท่านผู้ชม นี่ไปโยนภาพสวยๆมันเหวี่ยงไปตามน้ำอ่ะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แล้วท่านผู้ชม <coughs> โอ้ยน้ำแรงมากเลย น้ำแรงน้ำแรง ครับ โอ้ยโยนได้แต่เพราะตรงลานปูนนี่เหรอ ถ้าไปโดนโขดหินก็ ชักไม่ขึ้นเลยนะ นี่เดินมานี่ฟับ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 มานี่ ดูบรรยากาศนะท่านผู้ชม กำลังชักอยู่ฝั่งนี้ อากาศดีอากาศดี ไปละยอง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 ไปละ โยนฟ้าบ โอ้ไหลแรงมากเลย เจอปลาแล้วเจอปลาตัวโตแล้วท่านผู้ชมมานี่ฟุกเลยโยนสองทีนั่นแหละได้แล้วได้แล้วท่านผู้ชมได้แล้วได้แล้วนะโอ้โห ปลาตัวเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชม เฮ้ยโทษที เนอะนี่นะฮะ เนอะ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ฮะโยนสองทีนะท่านผู้ชมนี่เพิ่งจะมานะเพิ่งจะมานี่เห็นปลาเลยครับ นี่ครับ สุดยอดเลยฮะนี่ ปลาตะเพียน3ตัว
อะไรไม่โทรศัพท์พวก
โอ้สุดยอดสุดยอด
มีเบอร์ มีเบอร์ตาแดง
เบอร์พี่แดงไม่มีใครดูมีเลยเหรอ
มาเอ้า
นี่ฮะโอ้ย เนี่ย อ๋อพี่รวยก็ไม่มีอ่ะเบอร์พี่แดง
เขาว่าให้ไว้
นะ
อะไรไม่มีเหรอเบอร์พี่แดง
แกเป็นเสาหลักไงที่เพื่อนนั่นมา สวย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  โอ้มาแล้วฟุกเลยนะก่อนเพื่อนเลยนะ ปลาอะไรพี่เรียกปลาอะไร ปลากดนะปลากดอุ้ยเต็มมือแล้วเป็นครึ่งกิโลแล้วมั้งนะ เนี่ยท่านผู้ชม สุดยอดสุดยอด ไม่น่าเชื่อนะเพิ่งมานะครับ เพิ่งมาโยนสองทีเท่านั้นเองท่านผู้ชม โดนสองทีเท่านั้นเอง โอ้ได้ปลากดนะฮะปลากด โอ้แล้วมันตัวโตด้วย แล้วมันโตสุดหรือยังเนี่ย
ยังครับโตกว่านี้ก็มี
โตกว่านี้อีกยังมีโตกว่านี้อีกนะท่านผู้ชม สุดยอดสุดยอด นี่นะฝีมือจริงๆเลย โยนอันนี้ทีเดียวนะท่านผู้ชมนี่ทีเดียวนะทีเดียวทีเดียว <laughs> แมตช์แรกไม่ได้ฮะช็อตแรกไม่ได้แต่มาได้ช็อตที่สองนะฮะ นี่แหละครับ สวยสวยสวย โอ้โหสุดยอดเลย อ้าว ได้อีกแล้วโอ้โหนี่ดูไม่ทันแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวโยนช็อตนั้นช็อตนี้เอานี่มาตามดูตรงนี้อีกนะท่านผู้ชม โอ้โหนี่ก็สวย สวย อ้าว ปลาตะเพียน3 ตัว ปลาสลิด1 ตัวนะฮะ นี่นะครับ โอ้โหสดๆเลย <laughs> ดิ้นดึงดึงเลย ดิ้นดึงดึงนะท่านผู้ชม นี่แหละครับ นี่แหละวิถีชีวิตชาวบ้านเรานะ ปลามาก็ต้องหากินนะ ขยันสักอย่างมีกินตลอดครับ วันนี้ปล่อยน้ำนะน้ำไหลแรงด้วย นะ โอ้สดๆเลยสดๆเลย เต้นเหยงๆอยู่เลยฮะท่านผู้ชมอะไรอ่ะ
เบ็ด
โอ้
ตามน้ำ
อันนี้ไม่ไหวเดี๋ยวโดน ทิ่ม หาอีกนี่ ฝีมือฝีมือ โอ้มุมนั้นนะมุมที่เขาโยนเมื่อกี้ได้ปรากฏนะ มันจะชอบไปอยู่มุมนั้นเราต้องคอยโยนมุมนั้นไม่ต้องรอแล้ว โยนเลยโยนเลยพอน้ำมันปั่น นี่นะเป็นกิโลแล้วครับ เป็นกิโลนะฮะยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับ นี่ สุดยอดครับ วันนี้สนุกแล้วฮะท่านผู้ชม วันนี้สนุกแล้วปล่อยน้ำนะฮะ ไม่เอาลงใส่น้ำอ่ะ เอาลงไปแช่น้ำ เดี๋ยวเขาตาย เนี่ย โอ้โหวันนี้สุดยอด